อ่ะมาดูคู่เอกนำรายการกันหน่อยครับนี้เอาแนะนำตัวหน่อยครับ
แล้วผมดอกไม้ป่าของเราต้นปราจีนครับ
วันนี้เจอกับแพรวพราวเนาะ
ครับ
เราเคยชกกับเขาไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเมื่อกี้ถ่ายรูปนี่ใครสูงกว่า
ก็เท่ากันนะ
เท่าเท่ากันนะเรานี่มวยประเภท
ฝีมือครับ
แพรวพราวนี่เห็นไหมเขาประเภทยังไงเดินมั่วเดินเตะขาไปเรื่อยประมาณนี้ไหม
ครับ
เราซ้อมอยู่กับพี่สันติไหม
ครับ
กี่วันรอบนี้ซ้อมมา
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าเราล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
อ๋อร้อยสิบห้าเนี่ยมันปล่อยขึ้นมา
ครับ
ไม่เคยชก
ไม่ครับ
เมื่อเช้าเป็นไงช่างขาดเท่าไหร่
ทดสอบทดสอบร้อยสิบสี่จุดห้าครับ
อ๋อขาดไปจุดห้านะแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหามั้งนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบหกครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
ฟอร์มหลังนี่ชนะมารวดไหม
ยอดครับ
ล่าสุดไป ชนะใครวันนั้น
ยอดกล้าครับ
วันนั้นได้แชมป์ไหม
ได้ครับ
อ่าแล้วก็ก่อนนั้นได้สองครั้งอะ
ก็ชนะครับ
ชนะร้อยสิบสี่หมดเลยนะ
ครับ
วันนี้ร้อยสิบห้านี่ก็ต้องครั้งแรก
ครับ
ไม่มีปัญหาแน่นอนร่างกายปึ๊ก
ครับ
เสริมอะไรบ้างรอบนี้เจอกับแพรวพราวเนี่ย
ก็สอครับสอสอกหมัด
ศอกนะ ศอกกับหมัดก็คือเขาก็มีหมัดเอาไปแลกกันนะ
ครับ
อ่ะเราคนจังหวัด
อุบลครับ
อ่ะฝากคนเชียงคนนะ
ก็ฝากเชียร์ดอกไม้ป่าขึ้นนี้ด้วยครับเต็มที่ครับผม
โอเคก็มากน้องชายโชคดีครับไป
สวัสดีครับผมแพรวพราวมวยเจ็ดแปดเก้าหรือเพชรพาฟ้าครับ
อืมไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
ก็อยู่ที่เดิมเรานะ
ครับ
ไฟนี้มีใครมาเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมบ้าง
ก็มีดีเซลเล็กมาบ้าช่วยปั๊มแล้วก็มีสายเลือดครับ
ก็คือเพื่อเพื่อเพื่อนน้องๆในค่ายเชื่อกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้จะเข้ายี่ห้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบหกครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบหกครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
บูดุดัน
แล้ววันนี้มาเจอรุ่นน้องนะดอกไม้ป่า
ครับ ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยต่อยครับ
นี่ไฟแรกด้วย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยน้องมายัง
ก็ศึกษาครับ
น้องมวยสไตล์
ก็ฝีมือได้ทุกรูปเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
เราก็เหมือนเดิม
ก็ต่อยตามสไตล์นะบูดุดันเหมือนเดิม
ครับผม ครับ
และล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ลาดหนึ่งครับ
ก็คือที่นี่วันนั้นต่อยกับ
ครับ แอดเทวดาครับ
เป็นไงบ้าง
ก็วันนั้นฟุกได้นับครับ
ผมฟุกเลยนะก็เลยชนะคะแนนเข้ามานะ
ครับ ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าก็คือเวทวันนี้เลย
ครับ
แล้วเมื่อเช้านี้มาเป็นไง
เกินอยู่จุดแปดครับ
จุดแปดนี่เดี๋ยวไปวิ่งเหมือนก็มายืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ครับ ครับผม
ร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็รอดูบนเวทีครับ
ไม่ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ก็คือวันนี้มาพร้อมเต็มที่แน่นอน
มาพร้อมเต็มที่
พร้อมมาชัยนะกับค่ายด้วยนะ
ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณสามสี่โลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณหลักร้อย
เย่หลักร้อยได้
หลักร้อยบวกเนาะอ่ะเราคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมก็จะเห็นหน้าที่ผมให้ดีที่สุดผมก็สิพยายามไม่ให้ผิดหวังครับ
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมาก
ครับผม